แล้วก็แต่ละสีมีความหมายถึงอันใดได้เนาะถ้าบ่ลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องราวอันดีแล้วก็เป็นความรู้อันหนึงทุกคนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เฮามานำเสนอเพื่อเป็นความรู้เป็นแนวทางสิ่งที่เฮาบ่รู้เฮาก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบ่ลุยคิดว่ามันบ่เสียหายใดทุกคนมันก็เป็นเรื่องดีซ้ำเนาะที่เฮ็ดให้คนรุ่นใหม่คือเฮาได้เบิ่งได้ชมได้รับฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไปที่มาสิ่งที่เฮาบ่ฮู้บางสิ่งบางอันเฮาก็ยังบ่ฮู้ทุกคนเฮาก็ต้องได้ศึกษาหาข้อมูลหรือว่าเรียนรู้นำผู้ที่เขาได้รู้แล้วก็ได้ทำได้เรียนมาเนาะมันเป็นสิ่งที่ดีหลายสำหรับบ่ลุยคิดเนาะสำหรับเรื่องราวดีๆนี้เนาะบ่ลุยก็ได้นำเอามาจากช่อง YouTube ของสาวเวียงจันทน์สะใภ้เมืองแพร่ทุกคนซึ่งว่าเป็นคนลาวเฮาและก็ทางเป็นยูทูบเบอร์ของคนลาวเขานั่นแหละที่เพิ่นได้นำเสนอเรื่องราวดีๆนี้มาให้เราได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะถ้าพี่น้องๆท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางช่องของน้องนำเด้อเนาะ เอาทุกคนเพื่อเป็นการรักษาเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมไปรับฟังเบิ่งว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอันใดแล้วเราจะมาลมกันหลังจากที่รับชม
สัญลักษณ์ตอบรับด้วย ซึ่งสยามณเวลานั้นยังไม่มีธงชาติ ทางป้อมจึงตัดสินใจใช้ธงประเทศฮอลลันดาแทน แต่ประเทศฝรั่งเศสไม่ยอมตอบรับ ด้วยเหตุผลว่าไม่ใช่ธงประจำชาติประเทศไทย จึงให้นำธงฮอลลันดาลง ฝ่ายสยามออกพระศักดิ์สงคราม จึงแก้ปัญหาด้วยการนำเอาธงชาติแดง ที่มีอยู่ในขณะนั้นขึ้นแทนธงชาติทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ยิงสลุดกันอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการแสดงการยอมรับดังกล่าว เหตุผลนี้ธงชาติแดงจึงเป็นธงประจำชาติผืนแรกของประเทศไทยเป็นทางการ การเปลี่ยนแปลงจากธงแดงสู่ธงวงจักรและธงช้าง วิวัฒนาการของธงชาติไทยได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงมีพระบรมราโชโองการโปรดเกล้าให้ให้เพิ่มรูปวงจักรสีขาวอยู่ตรงกลาง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเรือหลวง และเป็นการแยกระหว่างธงเรือหลวงกับเรือสินค้า เนื่องจากที่มาเรือทั้งสองชนิดได้ใช้ธงแดงเหมือนกัน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองได้ทรงมีพระราชดำริ ให้นำเอารูปช้างเผือกสีขาววางไว้ตรงกลางกงจักรสีขาว เนื่องจากช้างคือสัญลักษณ์แห่งแผ่นดิน และกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้มีการได้มีการใช้ธงสี่เหลี่ยมผืนสีแดง ตรงกลางมีรูปช้างเผือก เปล่าหันหน้าเข้าสู่หาเสาธง โดยไม่มีวงจักรล้อมรอบตัวช้าง ซึ่งในช่วงนั้นมีการฟื้นฟูความสัมพันธ์ และเริ่มต้นทำสนธิสัญญาต่างๆ กับชาติมหาอำนาจตะวันตกมากขึ้น จึงทรงมีพระราชดำริ ว่า สยามจำเป็นต้องมีธงชาติใช้ตามธรรมเนียมของชาติตะวันตก รัชกาลที่ ห้า ในสมัยรศหนึ่งร้อยสิบ หรือหลังจากก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ปี ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ได้มีการจัดทำพระราชบัญญัติธงฉบับหนึ่ง เป็นแบบอย่างธงสยามที่รับรองเป็นไปตามกฎหมายเล่มแรกว่าธงชาติสยามเป็นแบบไหน โดยพระราชบัญญัติธงฉบับที่หนึ่ง ข้อ ข้อที่ สิบสาม ธงชาติสยามเป็นรูปช้างเผือกเปล่า พื้นแดง ใช้ในเรือกำปั่นและเรือทั้งหลายของพ่อค้าเรือกำปั่นและเรือต่างๆ ของไปรเวททั่วไปในสยาม ประกาศ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย